โอเค
กดพ่อกดแล้ว ตั้งสองพอเฉย เห็นยัง นี่ครับเป็นการ ทดสอบกำลังใจนะครับเป็นการทดสอบกำลังใจ ของคนสู้ไวรัสโควิดนะครับขยายเหรอ เนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ขอให้คนทุกคนอย่าใจร้อนนะครับอันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว สระอื่นปิดหมดแต่สระของเราไม่ปิด โชว์กล้ามหน่อย พุงเยอะไหม <laughs> โอ้ย ไม่เยอะ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินไขมันและคอเลสเตอรอลนะครับ ออกกำลังกายด้วยการสร้างป่านะครับ คนบ้าปลูกป่า วันนี้ก็ได้ทำภารกิจในการเพาะต้นไม้เสร็จ ก็ยังไม่เสร็จนะครับทำไปเรื่อยนะครับแดดร้อนก็ ลงน้ำนะครับผูกเปนอน เกษตรสายชิวนะครับพร้อมยัง หาที่ หาที่ ระวัง นะอันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ หาที่ระวังไป โอ้โห สวยงามมากครับ แบบนี้ โอ้ปิดปิด